So I'm colder than Finland.
สวัสดีค่ะ มาทำบุญข้าวสากด้วยค่ะ มาใส่บาตรนะคะวันนี้นะคะ นะเป็นวัดลาวนะคะ เป็นวัดที่ทยาชอบมามากๆเลยนะคะ วัดลาวนะ มันจะมีพิธีกรรมที่คล้ายๆที่อีสานบ้านเรามากเลยนะคะ คนก็เยอะเนาะ เนี่ยค่ะวัดนะคะ สบายดีเอ้ยน้อย
ไปผู้เดียวก็ได้ไปยังบอกต้องสามสี่
ตะไคร่ขายยังไงนี่
เออลูกนี่อ่ะมือปืนเนี่ย
ตะไคร่ขายขายเท่าไหร่
สองมัดหา
สองมัดหาบ่จะเอาไว้คอยก่อนได้บ่สองมัด จ้ะเดี๋ยวหนูออกมาหนูมาเอาเด้อ
ฮอดร้อยเผาก็ไปบ่ได้แล้วนี่
คนมาทำบุญก็เยอะมากนะคะ เห็นรถข้างหลังเนาะ เยอะมากเลยนะ ส่วนมากก็จะเป็นคนลาวนะคะ คนลาวที่อาศัยอยู่แถวนี้นะ นี่โดยส่วนตัวชอบพิธีกรรมแบบคนลาวมากเลยนะคะ เพราะว่า มันคล้ายๆทางอีสานนะคะ แล้วก็คนลาวเขาจะแต่งตัวดีเขารักษาประเพณีเขาไว้ได้ครบอะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะคะ เอ้ย
โยมาสิโชว์หาเมื่อคืนนี้
บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คนที่มาทำบุญก็จะทำอาหารมาด้วยนะคะ มาใส่บาตรด้วย แล้วก็มาถวายอาหารให้กับพระด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่จะใส่บาตรนะคะ เตรียมของเตรียมดอกไม้เงินนะคะ หรือว่าปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราจะใส่บาตรนะคะ ซึ่งคนลาวก็จะทำคล้ายๆคนไทยนะคะ มีดอกไม้มีอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะถวายพระนะคะ
มาทำส่วนตัวตนนี้ไม่ได้เพราะว่าเป็นวันสำคัญอาจจะรู้คุณภาพและเราการดีงามอยู่ที่นี่ ในเกิด บรรจุ
เดินนี่ยัง
แต่งแต่ง
ถวยสลาก
มา บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาของเราให้อยู่ตลอดไป
โอ้ ถึงหมองนี้ก็เริ่มบ่แน่ใจแล้วเด้อค่ะพี่น้องว่าบุญข้าวสากของคนลาวกับบุญข้าวสากบ้านเฮาคือกันบ่เด้อค่ะ อันนี้สิเป็นสลากเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นสิจัดเป็นเซตเป็นเซตแล้วแต่ไผสิเฮ็ดมานะคะ แล้วก็สิมีเบอร์แล้วก็ให้พระเพิ่นจับฉลากนะคะ ในของนั้นก็สิมีแบบข้าวของเครื่องใช้อิหยังต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าจำบ่ผิดนะถ้ายาตอนอยู่เมืองไทยบ่เคยเฮ็ดแบบนี้นะคะ บุญข้าวสากก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอิหยังก็ตามนะเอาไปยายนำดิน อัน ยายข้าวสากจั่งซี้นะให้บรรพบุรุษให้ ภูตผีปีศาจหรืออิหยังต่างๆเพิ่นมากินนะคะ แต่ว่าของคนลาวเพิ่นสิเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเพิ่นสิเป็นการมีการจับฉลากนำเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้ยายอาหารไปนำมันนำดินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ทางแม่ออกเพิ่นก็เริ่มจัดพาข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปถวายพระเด้อค่ะ เพิ่นก็สิตักใส่ถ้วยน้อยๆอิหยังก็แล้วแต่ที่แม่ออกเพิ่น อั่น เอามาถวายวัดเด้อค่ะ
เห็นตาพี่ป้าน้าอา
สบายดี
พ่อแม่ทั้งใกล้และไกลเดินทางมาจากเมืองแม่เกินก็ดีเด้อเออดีอกดีใจแล้วกับพี่น้องอ้อมข้างวัดของเฮาก็ดีอกดีใจ
ภูมาจายันตุเทวสรังคารวิสเมยะคากันธรรมสวนกโรยังพะทันตาธรรมสวนกโร อะยังพะทันตาธรรมเทสนิตุในวิมานถึงเขากาแดงกาดนครดอนก็ดี ขออัญเชิญเจ้าผู้ทั้งหลายจงได้เสด็จมาที่นี่ยังวัดลาวพุทธมงคลแห่งนี้ ขอพร้อมด้วย ยาขาละคันธภาวนาทั้งหลายมีนา สังจตานิปุริสายุคานิอัตถา เนาะ สาธุสาธุสาธุมะยังพันเต นะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุวิสุรักนัทายะ ติสรเรนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต จงฮับ เพื่อประโยชน์ ความสุข ความเจริญ ยาสัพพทุกขาวินาสยะปริตังพุทธมังคลังสักขจังอราธ
โต อะระหะโต เตปิสังกตมโนสิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตสยม นิวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสย รัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุรสีติสหัสสะธรรมคันธานุภาเวนะปิตกตายานุภา หรือว่า เป็นสร้างได้ เออเท่าแห้ง หรือไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ คนเฮาเนี่ย เออเงินคำเดียว มาเป็นยา เออ
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังแม่
เป็นไปคือมัน
กล้วยกล้วยสลาก
เขาเรียกว่าเขาต้องเกิดนะ
ถ้วยสลาก
เขาเห็นอย่างก็ตามถ้าเขาเป็นผู้มีปัญญา
บ้านเราก็เขาเจ้าสานเป็นกะต่าเอาเดะบ้านเรานะ
บ่
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็
เออเป็นผู้มีปัญญาพี่น้องพุทธศาสนาเนี่ย
บ่มีแล้ว แบบ อั่นสานไม้ไผ่เอาหั้นนะ
สอนให้เขามีปัญญารู้จักแบ่งแบ่งฝ่ายแบ่ง
แล้วเอาไปเฮ็ดหยังแล้วเอาไปเฮ็ดหยัง
ใหม่
แบ่งกินแบ่งทาน
บ้านเราก็ใช้แบบหมากไม้ตา
เออ
อั่น หมากไม้ในป่าหั้นเดะหมากไม้หาได้ซี้นปลาแห้ง
เงินคำแก้วแหวนมันก็แม่นอยู่หรอกเป็นสองสำคัญ
บ่
อิหยังซี้
แต่ว่ามันก็อยู่นำเฮาบ่โดนคือกัน
ใช้ไป
มันก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปจะสิบาทเดียว เฮ็ดกฐินแล้วก็สิได้กลับบ้านได้บัดนี้ไม่ออกเลย ได้ร่วมบุญกฐินนำกัน กลับบ้านเมืองแล้วเรามีหยัง
เอา เอา
หลังจากที่เฮ็ดพิธีไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรแล้วเด้อค่ะ แล้วก็ถวายอาหารให้พระนะคะ ในช่วงระหว่างนี้ก็คนที่มาทำบุญใส่บาตรก็สิกินข้าวคือกันนะคะ เพื่อเป็นการแบบว่าบ่ต้องเสียเวลาหลายเด้อค่ะ อันหลังจากได้กินข้าวแล้วก็สิมาประกอบพิธีต่อเด้อค่ะ ก็สิมา ถวายสลากให้พระนะคะ แล้วก็ กรวดน้ำนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านเด้อค่ะ อาหารเพิ่นก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง อันต่างคนต่างเอามา มาตุ้มมาโฮมกันค่ะ โดยส่วนตัวนี่มักกินข้าวในช่วงนี้หลายที่สุดเด้อค่ะ เพราะว่าตอนอยู่เมืองไทยเป็นคนที่มักกินข้าว ข้าวอิหยังนะที่แบบว่าพระเพิ่นฉันแล้วแล้วจั่งซี้นะค่ะ เวลาไปถวายเพลน่ะค่ะ
ขอข่าวอีกบาปบุญออกพรรษาประธานจัดงานบุญมันท่าน ขอบใจหลายๆน้ำพี่น้ำน้องเพิ่นสุขุสุขคนที่ได้กินข้าวเออ
นะหิเวเรนะเวรานิ สัมมันตีทะ จตุทานัง อิโต
มาจากบนนอกเนาะอ่า
เบอร์สามก็มีแต่หัวหน้าตัวนี้เนาะ บุญบุญสัมพันธ์กันเนาะเจ้าอาวาสกับพระธาตุสาธุ เอ่อบุญสัมพันธ์กัน
อาจารย์สร้างดำเนาะเบอร์หนึ่งองค์ที่
ตอนนี้เพิ่นก็ทำการ เอาสลากมาถวายพระเด้อค่ะ ผู้ใดจับได้เบอร์ใดก็เอาถวายพระองค์นั้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า
ยังเกินเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ยังเบอร์สามสามไปแล้วเบอร์หนึ่ง
อธิปัจจโยวิคตปัจจโยสานังนาอิรุนังวสุโกวัญญาวัญญาปริเทวานานาตังเปตวิญญาสเสมาดาเขเตสมันตาสเสมานา เสนียดจังไร ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นปีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีก็ให้เดือนก็เดือนก็ให้กลายก็วันก็ให้หายเมื่อน้ำดับไฟอภิวันชายเยสัพพะทานังสัพพะลาปังภวันตุเต ระ
เดินทางตลอดปลอดภัยสาธุขอบใจ
ตอนจบของงานก็สิประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง อันของที่ใส่บาตรไปวังหันนะ แล้วก็เอาถวายวัดแล้วนะคะ พระเพิ่นสวดอิหยังแล้วนะ เพิ่นก็สิเอากลับมาให้ญาติโยมคือเก่าเด้อค่ะ เพิ่นเอาใส่ถุงใส่ถุงก็เทแจกเทยายกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเด้อค่ะ อยู่ในอันวัดลาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไผอยากได้อิหยังก็หยิบเอานะคะ เพราะว่าพระเพิ่นก็ฉันบ่เบิดนะคะ <laughs> หลายปานนี้เด้อค่ะ
ไอ้นาเฮียคิดแค่
โอ้โหเพ
เอาเอาเอา
ป้าดหลายแท้ อะไรเนี่ย
อะไร เอาอะไร ขนม
เอาเลย
เอาข้าวโพด
เอาวุ้นเอาวุ้น
วุ้นเลยนี่
โอเคว่าจะไม่เจ้า
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็ได้รดน้ำมนต์แล้วก็ให้พระผูกแขนให้เด้อค่ะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้อค่ะสำหรับการมาทำบุญอยู่วัดลาวบุญข้าวสากเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเด้อจ้าสวัสดีค่ะ